ข้อเจ็ด โจทย์กำหนดมุมทีตามาให้ หกสิบ และกำหนดความยาวของด้าน C เป็น สิบสี่จุดหนึ่งหกแปด เรารู้มุมทีตา เราก็หามุมไฟก่อน เก้าสิบ ลบมุม ทีตา เก้าสิบ ลบด้วย หกสิบ ก็จะได้มุมไฟเป็น สามสิบ จากมุมทีตา ด้าน A คือด้านที่อยู่ ประชิดมุมทีตา และด้าน C คือด้านที่อยู่ ตรงข้ามมุมฉาก ชิดส่วนฉากก็คือฟังก์ชัน cos ทีตา cos ทีตาคือก็คือด้าน A ส่วนด้วยด้าน C เรารู้ความยาวของด้าน C เราต้องการหาความยาวของด้าน A ดังนั้น ย้าย C ขึ้นไปคูณกับ cos ก็จะได้ A เท่ากับ C คูณ cos ของมุมทีตา C ของเราคือ สิบสี่จุดหนึ่งหกแปด คูณกับ cos ของมุมทีตา มุมทีตาก็คือมุม หกสิบ ได้ ความยาวของด้าน A เป็น เจ็ดจุดศูนย์แปดสี่ เมื่อรู้ความยาวของด้าน A และด้าน C แล้ว เราก็จะหาความยาวของด้าน B จากทฤษฎีพีทาโกรัส B หาได้จาก square root ด้าน C ยกกำลังสองลบ A ยกกำลังสอง C คือ สิบสี่จุดหนึ่งหกแปด ยกกำลังสอง ลบด้วย A คือ เจ็ดจุดศูนย์แปดสี่ ยกกำลังสอง ได้ความยาวของด้าน B เป็น สิบสองจุดสองเจ็ดศูนย์